พาผู้สาวมาชมสวนนี่ผู้สาวสวย สาวสวยเด้นี่
เดี๋ยวแต่คุณ
มาชมสวน อุ้ยสะระแหน่งามงาม เฮ้ย หอมลงหัวเหรอ พี่น้องเบิ่งบักเคียเคีย มาชมสวนครัว สวนครัวรั้วกินได้ผักสวนครัว เอา อันนี้แม่นเขาเอิ้นหยังเนี่ย ฮะ
งูเหี่ยว
บักป้องแป้ง บักงูเงี้ยวโอ้ยบักพริกเพิ่นนั่นปลูกตะเหิง
บวบยาว
บักบวบยาว บักงูเงี้ยวนี่ วันนี้พามาชมสวนครัวเด้โอ้ยผุ่นของเพิ่นมีครบเลยอ่ะผักอีตูไทย บักขามเทศหวานบ่นอนี่ เบิ่งบักพริกดูพี่น้องบักพริกย่อยให้ สองสามต้นนี่ก็เก็บป่นได้ละเบิ่ง ดกดก ดกดกพี่น้อง ปลูกก็ได้กินเลยนะ บักเขีย หอมใหญ่ละเบิ่งหอมใหญ่ หัวใหญ่ใหญ่ ผักสวนครัวรั้วกินได้เห็นไหมนี่นี่นี่ ซ้ำนี่ก็เก็บป่นได้เด้พี่น้องเนี่ยเห็นบ่ ปลูกเป็นบ่อึดอยู่อึดกินใบกะเพราไว้ถักขวาใส่หมูใส่หมา หอมหยังนี่หอมญี่ปุ่นบ่ พี่น้องเบิ่งหอมญี่ปุ่นตัวต้นใหญ่ใหญ่พุทธะ พุทธะ ปาด หัวใหญ่ครับ อีหยังเพิ่นก่อนนี่ต้องโอบ่ เบิ่งบักเขียปลาแต่ดูซ้ำนี่เราก็กินบ่เบิด พี่น้องมีฮอดบักแตงบักทั่ว แล้ว เนี่ยตั้งโอเนี่ย งามงามพุ่นนะ ผักสลัด เพิ่นปลูกอันนะ มีสุแนวผักเลยพี่น้องผักสวนครัวเพิ่น น้อยๆซ้ำนี่เพิ่นก็โอ้ยกินเข้าไปเนาะเนาะ เนาะเธอ สะอ่อนแต่อันนี้ละบักป้องแป้งนี่ เบิ้ง บักเขียซ้ำนี่เราก็อันนี้ เราก็ได้ปนเก็บปนเด้นี่ซ้ำนี่พี่น้องเอ้ย ผักสวนครัวรั้วกินได้เนี่ย เฮ้ย เนี่ย เนื้อที่บ่หลายเฮาก็เฮ็ดซ้ำนี่มันก็ได้เก็บกินอยู่นี่หอมเพิ่นก็ลงหัวแล้ว แต่ว่าสะอ่อนน่ะบักเขียเขียตะกี้เกิดงามงาม ปานนี้มันก็สิว่ายแน่แล้วเนาะ สิว่ายแน่แล้ว เอ้ยฝุ่นมีหอดปลายโดแด้ สะอ่อนตะบักป้องแป้ง หมากป้องแป้ง พุ่น เบิ่งเอาผักสวนครัวสะระแหน่ก็งาม สะระแหน่
ไก่ขี้งัวคนขี้งัวใส่ออกไป
เออ ขอจักงาแหน่เป็นหยัง
ไปเหน็บ
เนี่ย ป้าแตบ่อยู่เนาะ เดี๋ยวยามนั้นจังสิมาขอเพิ่น จาก เฮ็ดครบวงจร มาต่อจ้ะพี่น้อง เมื่อกี้อันนั้น น้องตาโทรเข้า นี่แหละ ครบวงจรก็หมายถึงว่า ในนาเพิ่นก็มีสระเลี้ยงปลา มีสวนครัว น่ะ เห็นบ่ อุ้ย ปลามันอันนี้ ปลามันบ่อนนี่ ปลาบ่อน ปลาบ่อน อันน่ะ สวนครัวแหม เลี้ยงไก่เลี้ยงเป็ดเนี่ยพี่น้อง แล้วก็เป็นสวนครัว เนี่ย เพิ่นเฮ็ดบ้านอยู่นาแหม สบายสบายนี่ เบิ่งคอกงัวเพิ่นมีฮ่มไผ่พร้อม ใช่ล่ะ เนี่ย สวนครัว รั้วกินได้ ผักสวนครัวมีบักแตง บักแตง บักถั่วกำลังงาม โอ้ย อยู่ใกล้คอกงัว เอาขี้งัวมาใส่ มันก็งามนี่พี่น้อง เด็กน้อยเฮ็ดหยังนี่ เล่นว่าวแต่ ว่าวมีธนูบ่ ใส่ธนู มันขึ้นบ่บัดนี้ เอาลองปล่อยเบิ่ง ดื้อดื้อดื้อตึงเบิ่ง ดื้อดื้อดื้อตึง ดื้อดื้อดื้อตึงเบิ่ง <coughs> โอ้ย เบิ่งเด็กน้อยเฮ็ดว่าว โอ้ เพิ่นเอาขยะออกมาเผานี่ ดีเนาะ อ่ะ ลองปล่อยเบิ่งดูล่ะ
คุณไปเลยนะ
พากันเฮ็ดว่าว เด็กน้อยพากันเฮ็ดว่าว
น้องเอาสายออกบ่
ส่ำนี้ก่อนเด้อพี่น้อง กลับบ้านก่อน เบิ่งผักเพิ่นอีกก่อน ผักเพิ่นงามๆ ตั้งโอนี่ ตั้งโอ ผักตั้งโองามคักพี่น้อง สะออนเนาะ สวนครัวเล็กๆเองนะเนี่ย ไม่อดผักกินเลยเนี่ย เนี่ย บักเขือ บักงูเงี้ยว บักแตง บักถั่ว ยอดเยี่ยม ยอดเยี่ยม ว่าว กลับบ้านแล้ว บ๊ายบายค่ะ